เวลาเล่นกับอย่างเงี้ยกดดันไหมถามจริง
กดดันอยู่นะครับพี่
<laughs>
แต่ว่าเล่นกับพี่ไม่ค่อยกดดัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโปรสอนเล่นนะครับ ก็วันนี้ขอต้อนรับคุณเจมส์ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่บอลสวัสดีครับพี่
คุณเจมส์ครับ แนะนำตัวหน่อยฮะว่าเล่นอะไรยังไง
ครับผม
ชื่อเสียงเรียงนามยังไงบ้าง
ครับผม สวัสดีครับผมเจมส์สัตวัฒน์อธิปัญญาพันธ์นะครับผม AKA นะครับ เจมส์เจมเมอร์นะครับผม สังกัด PT PRACHUAP FC eSport ครับ
ก็เดี๋ยวให้เจมส์สอนเรื่องแท็กติกดีกว่า
ได้ครับพี่บอลครับผม
เนาะแท็กติกการวางตัวผู้เล่น
ครับได้ครับพี่
อะไรแบบนี้ของประจวบนะฮะเอาเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันเลยครับ
ครับ
ไปปรับแผนกันก่อนแล้วกันนะ
ได้ครับพี่ ปกติที่ผมเล่นนะ ปกติผมก็จะเปิด 4-3-3 ครับพี่
เฮ้ย จริงดิ
ใช่ส่วนใหญ่
อย่างนี้บอลบุกไหม
บุกครับผม
บอลบุกเลยเหรอ
ฮะ ไม่เคยอุดฮะ
<laughs> เฮ้ยดีดีอย่างนี้พี่ชอบ
แต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอน trick ก็คือจัดเป็น 3 แผนเงี้ยครับ
3แผนในหนึ่งเกมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่คือเราเปลี่ยนแผนในเกมได้ครับผมเนี่ยครับก็จะไปปรับตรงที่ Switch Preset Tactic เนี่ยนะครับผมโอเคครับตั้งเป็น on นะครับ
น้องๆดูไว้ก่อนนะฮะนี่คือการสอนเรื่องของแท็กติกภายในแล้ว
ใช่ใช่ อันนี้คือ ตั้งเป็น on นะครับนี่นะครับแล้วก็จะมีโชว์ตรงนี้ครับ อันนี้คือแผนที่1นะครับผมคือจะเขียนว่าเป็น preset tactic 1เนี่ยครับ main นะครับต่อไปก็เป็นที่2ก็จะเป็นเขาจะขึ้นว่าโชว์เป็น defensive นี่ก็คือแผนรับครับใช่อันที่3 custom ก็คือแผนแบบว่าเอาไว้สำหรับหลอกคู่ต่อสู้สำหรับเปิดหัวก่อนนะครับแบบว่าไม่ให้เขารู้ว่าเราใช้แผนอะไรใช้แผนนี้เป็น
หลอกยังไงอ่ะ
custom ก่อนใช่ไหมแล้วผมก็ไปเปลี่ยนที่ change formation นะครับผม 4 4 2
อ่าฮะ
4 2 อย่างนี้แล้วกันนะฮะ
แล้วถามหน่อยว่าประจวบของเจมเนี่ย
ฮะ
ใครที่แบบเฮ้ยสำคัญว่ะต้องลงต้องเอาแบบต้องมีอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมีเลยใช่ไหมก็คือวิลเลียมเฮลิเก้นะครับผม
เพราะว่า
เพราะว่าเขาแบบ เป็นตัวสายเลี้ยงครับผมชอบเลี้ยงอะไรเงี้ยแบบว่าบอลเขาจะไปกับบอลได้ดีครับ
อ่าฮะแล้วพอเวลาในเกมนี่คือเราก็กดได้ตามปกติเลยใช่ไหมแต่ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเราต้องปรับอันนี้ก่อน3อัน
ใช่ใช่เดี๋ยวจะ ใช่ใช่เราต้องปรับอันนี้ก่อนครับก่อนเริ่มเรา custom เราไม่ต้องไปสนใจมากก็ได้เพราะเราจะไม่ใช้อยู่แล้ว
โอเคเหมือนแบบเป็นแผนหลอก
ครับผม เป็นแผนหลอก
เท่ากับว่าจริงๆ3เนี่ยเราใช้2
ใช่เราใช้สอง
เราจะมา ดูกันหน่อยนะว่าหลังจากปรับจ๋าๆแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างส่วนผมเองไม่ปรับอะไรนะ
ครับผม ครับผมไม่ปรับแล้วครับพี่
เอาแค่เท่าที่มีบอกก่อนนะฮะเรื่องของการเล่นขอแบบ
ใช่
100% ได้ไหม
100% ได้ได้
เพราะบางคนมาหาผมแล้วพอแบบใกล้แพ้บอกเล่น 60%
ได้ได้ได้ครับผม
เล่น 50% คุณไปดูเทปบาลอนได้นี่เล่นสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
อันนี้น่าจะประมาณ 1%ได้
A few minutes later.
ผมชอบจริงๆเลยคุณอย่างเงี้ย ไหนยังไงยังไง
นี่ครับผม การสอนที่เราจะใช้3แผนก็คือมันจะมีปุ่มเนี่ยกดค้างอย่างเงี้ยฮะ
กดค้างคือตัวบนเหรอ
ใช่ใช่ใช่คือตัวบนครับผมนี่ มันจะโชว์ว่าเราใช้แผน main แผน main คือแผนรุกที่เมื่อกี้ที่เราจัดนะ และนี่ก็คือแผนหลอก
อ่าฮะ
เอ้ยอันนี้แผนรับก่อน defensive ก็คือ
แผนลับก็คือกดตัวล่าง
ใช่เราจะกดล่างกดบนได้หมดเลยพี่นี่แค่กดค้างไว้ครับผม
ถูกไหม อ๋อโอเคคือเดี๋ยวมันจะขึ้นแผนเราเลือก
ใช่ใช่จะ
ไหนแค่นี้เองถูกไหม
เนี่ยจะขึ้นมุมขวามือพี่บอลเห็นปะนี่
อ่า
custom คือแผนที่เราหลอกมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมนี่โอเคฮะ
เยอะมากรายละเอียดในการจัดต่างๆเนี่ย
เยอะใช่เยอะมาก ครับผมนี่คือผมก็ใช้แผนรุกละนี่เราเริ่มนะพี่
เริ่มเลยครับ
เอาจริงเลยนะ
เอาจริงเลย
จัดไปครับผม
เฮ้ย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 
บุกเลย เนี่ย บูโน่มันจะมี first time เนี่ยครับผม <laughs> first time คือยิงจังหวะแรกดีบูโน่ใช่เป็น
โอ้ย
skill แฝง player skill อะครับ
อ่ะฮะ
ตอนนี้คือตัวความหวังของทีมนะครับกองหน้าหายหมด
<laughs> เคยเบื่อการซ้อมบ้างไหมมันต้องมีบ้างแหละ
มีก็คือใช่
ทุกวันอยู่กับเกมทุกวันน่ะ
ใช่เบื่อเหมือนกันฮะ
แล้วนี่ทำยังไงอ่ะสมมติแบบเฮ้ยอารมณ์เบื่อ
ก็คือเราต้องสร้างแรงบันดาลใจนะพี่แบบคนอื่นเขาไม่มีโอกาสเล่นนะเราได้มาเล่นแล้วก็ทำให้เต็มที่หน่อยเว้ยอะไรอย่างงี้
เมื่อกี้แบบถ้าสร้างแรงบันดาลใจมีลมนั้นดูหนังนะเมื่อกี้โอ้ยได้หนึ่งฮาเลยนั่นน่ะ
<laughs> แล้วก็ลองยิงไกลดูครับผม <laughs>
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ขึ้นไปขึ้นไป
นี่ผมก็จะปรับไปแผนลับแล้วลองดูนะฮะ
อ่า
มันก็จะแน่นขึ้นนี่ก็จะขึ้นโชว์
เวลา pro player มันกดมันเหมือนง่ายมากเลยนะ
ใช่ครับต้องฝึกฝนนะพี่แรกๆผมก็เล่นๆผมก็เบลอเหมือนกันครับมาใหม่ๆเบลอเลย
คือเราแบบ เราพยายาม
ต้องหาลูกที่สองแล้วนะพี่
เล่นกับ pro player เฮ้ยเดี๋ยวก่อนส
ต้องหาแล้วล่ะ
ิ มันง่ายจังวะ
พูดแล้วก็ทำเลย
เวลาเล่นกับอย่างเงี้ยกดดันไหมถามจริง
กดดันอยู่นะพี่ แต่ว่าเล่นกับพี่ไม่ค่อยกดดัน
<laughs> กูไม่น่าถาม ทำร้ายตัวเองเลย
โอ เคครับพี่
โอ้โหไม่ได้ยิงไม่ได้จบอะไรสักอย่างเลย จบไปแบบซึมๆเกมนี้อาจจะซีเรียสแล้วก็ละเอียดหน่อยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของแท็กติกภายในเกมดังนั้นเนี่ยเราพยายามให้ทุกคนได้เห็นทุกอย่างว่าในแต่ละเกม
ใช่
pro player เนี่ยเขาปรับอะไรกันบ้างอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณเจมากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่บอลขอบคุณครับผม
ที่มา เฉลยให้ได้ดูกันว่าการปรับในแท็กติกอะไรเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ
เจมในฐานะที่เป็น pro player คนหนึ่งนะอยากให้ฝากถึงน้องๆที่ตอนนี้เชื่อว่าในการแข่งขัน
ครับผมพี่
PES เนี่ยทุกคนคงได้ดูแหละ
ครับพี่
คือการเล่นเกมมันสามารถทำเงินได้แล้วในการเป็น
ใช่
นักกีฬา esports
ครับผม
แต่กว่าจะถึงตรงนี้ เราเองผ่านอะไรมาบ้างฮะ
กว่าจะมาจุดนี้ก็ต้องฝึกฝนเยอะครับผมแล้วอีกอย่างแล้วก็ต้องมีน้ำใจนักกีฬากับเพื่อนร่วมอาชีพเราเงี้ยครับสำคัญนะฮะ
ครับ
ครับใช่
อ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการจะเป็น pro player ต่างๆนะครับทุกอย่างมันต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อมต่างๆแต่ละคนใช้เวลาไม่เหมือนกันครับบางคน1เดือนบางคน1ปีแต่ทุกคนต้องมีความพยายามนะครับอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ต้องพยายามครับ
ดังนั้นฝากด้วยครับกับการดูรายการโปรสอนเล่นนะครับทุกวันพุธ1 ทุ่มตรงนะครับที่YouTube Channel ของทาง Toyota E-League นะครับใครที่มีแฟนเพจ
ครับผม
Toyota E-League อยู่แล้วก็ ภาษาเดียวกันเลยนะครับแบบนั้นเลยกดเข้าไปดูกันได้ใน Facebook ของทาง Toyota E-League นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณเจมส์อีกรอบหนึ่งครับ
ครับขอบคุณครับพี่บอลขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เอาละฮะก็นี่คือรายการโปรสอนเล่นนะครับ ที่จะนำโปรมาสอนทุกคนเล่นเกม PES 2020 ต่อไปจะเป็นใครดูกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ